สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีเถาะ ในหัวข้อที่ว่า ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับใครบางคน ใครที่เขา หักหลังคุณ ใครที่เขาทำให้คุณเสียใจ หรือว่าคนที่ คุณพยายามให้โอกาสซึ่งกันและกันเนี่ย ตอนนี้คุณจะได้รู้คำตอบว่า สิ่งที่คุณทำคุณจะเสียเวลาเปล่า หรือว่าคุณควรที่จะ เดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์ คุณควรที่จะให้โอกาสซึ่งกันและกัน ถ้าเป็นในเรื่องของ หน้าที่การงานนะ นั่นก็คือตัวแทนของไพ่เก้าไม้เท้า สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ใน ที่ทำงานแห่งนี้ นะ คุณก็จะต้อง ยอมรับทำใจกับไอ้กฎระเบียบที่มันไม่เป็นธรรม หรือว่าพฤติกรรมบางอย่างที่คุณ ถูกกระทำคุณถูกด้อยค่านะ จากคนที่เป็นเจ้าของเจ้านาย คนที่คุณร่วมงานด้วย ในเหตุการณ์นี้ ดูเหมือนว่า เป็นเพราะว่าผลประโยชน์จึงทำให้คุณเนี่ยเลือกที่จะอยู่ตรงนี้นะ แต่ทีนี้ ถ้าเป็นตัวแทนของ คนที่เป็นตัวแทนของไพ่ คิงถือเหรียญนะ แล้วก็พลังงานของไพ่เก้าเหรียญเนี่ย สิ่งที่คุณอยู่ตรงนี้เป็นเพราะว่าผลประโยชน์ ผลตอบแทนแล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวัง แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีบางสิ่งที่ คุณอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือว่าสิ่งที่คุณ พึงมีพึงได้ ส่วนแบ่งที่คุณควรจะได้รับ หรือว่าผลตอบแทนที่คุณควรจะได้รับเนี่ย เจ้านายของคุณนะ คนที่เขา คิดว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าเนี่ย เขาอาจจะไม่รักษาคำพูด หรือว่าเขาอาจจะปฏิบัติกับคุณนะเหมือนคุณจนตอกนะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ กำลังเกิดขึ้นกับคุณนะ เพราะว่าเราพูดกันถึงหัวข้อ ที่ว่าใครบางคนที่เขาโกงคุณที่เขาหักหลังคุณ แล้วทำให้คุณเสียใจเนี่ย คุณควรที่จะให้โอกาสกันต่อไปไหมนะ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะให้โอกาสกับคนคนนี้ เพราะว่าคุณรู้ตัวคุณแหละว่า ยังไงเนี่ยคุณจะไปเปลี่ยน นิสัยแล้วก็พฤติกรรมความคิดแล้วก็การกระทำของเขาไม่ได้ แล้วคุณก็ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนให้สถานการณ์อันนี้มันดีขึ้นมาได้ โดยเฉพาะจากการที่ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาก็รู้ว่าเขาถือไพ่เหนือกว่า แล้วการที่คุณยอม มันก็เท่ากับว่าเป็นการไปเพิ่มอำนาจให้กับเขา ฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เขาจะคิดได้ หรือเขาจะยอมปรับเปลี่ยนตัวเขาเอง ให้มัน เข้ากับคุณหรือว่า เข้าใจความรู้สึกของคุณน่ะว่า คุณน่ะมีค่านะ ถ้าเกิดว่าปฏิบัติกับคุณไม่ดี บางที คุณอาจจะคิดที่จะจบหรือว่าออกจากความสัมพันธ์อันนี้นะ ไอ้เรื่องแบบนี้ดูเหมือนว่านะ ถ้าดูจากหน้าไพ่มันไม่ได้อยู่ในหัวสมองของเขาเลย เพราะเขาคิดว่ายังไงแล้วเนี่ยเขามีเงินสักอย่างคนนู้นคนนี้ก็อยากจะเข้ามา อยู่ตรงจุดนี้ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นเจ้านายประเภทนี้นะ โดยเฉพาะพลังงานของไพ่สองใบเนี่ยไพ่คิงถือเหรียญไพ่ เก้าเหรียญบ่งบอกให้เราได้รู้ว่าคนคนนี้เขาเห็นเงินสำคัญมากกว่า ความสัมพันธ์ที่มีค่านะเขาเห็นเงินมากกว่าคุณค่าในจิตใจของใครบางคน ที่อยู่ตรงนี้กับเขาทุ่มเทให้กับเขา แล้วคนคนนี้ ก็เป็นตัวแทน ของสถานการณ์ของใครบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณ ทำงานร่วมกับเขาทำธุรกิจธุรกรรมหรือว่าคุณเลือกให้เขามาเป็นตัวแทนทำหน้าที่ให้กับคุณนะกับ ในเรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่าง แต่เอาจริงๆแล้วเขาได้ผลประโยชน์จากคุณแล้วเนี่ยนะแต่บางทีเขาก็ยังคิดที่จะ โกงคิดที่จะเอาเปรียบหรือว่าบางทีอาจจะดึงเรื่องให้มันช้าหรือว่าอาจจะทำอะไรที่เป็นการ เอาเปรียบแล้วก็ทำร้ายจิตใจ ของอีกฝ่ายหนึ่ง เพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการถึงแม้ว่ามันไม่ถูกต้องแต่คนคนนี้ไม่แคร์เพราะตัวแทนของเขาเนี่ย เป็นคนที่ มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นโดยที่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยนะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็น ตัวแทนพวกเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆที่คุณเรียกเขามาใช้บริการหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาถ้าคุณไม่ทันเขาในเรื่องกฎหมายในเรื่อง พยานในเรื่องสัญญาอะไรต่างๆเนี่ย คนคนนี้พร้อมที่จะเอาเปรียบคุณแล้วโดยเฉพาะมันมีพลังงานของไพ่หนึ่งถ้วยแล้วก็ไพ่เก้าไม้เท้าบ่งบอกให้เราได้รู้ว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์นะคนที่เข้ามาดูในคลิปวิดีโอนี้ คุณรู้แหละว่าคุณจะต้องเป็นฝ่ายปรับตัว ทำใจ นะยอมรับ กับสถานะของตัวคุณเองและยอมรับกับ สถานภาพ ที่มันเป็นอยู่ว่าคุณเนี่ยเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ยังไงคุณก็ไม่มีทางชนะเหมือนกับว่าบางทีคุณทรายสัญญาไปแล้วคุณทำอะไรไปแล้วตกกระไดพลอยโจรไปแล้วนะ ตอนเนี้ย อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเป็นฝ่ายควบคุมคุณเลย แล้วต่อให้คุณจะเสียใจยังไง ต่อให้คุณแสดง ท่าทางให้เขารู้ คนเหล่านี้เขาไม่ได้แคร์นะ เขาเป็นคนที่ จิตใจเย็นชาแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะเป็นพวกที่แบบว่า เห็นเงินเหนือสิ่งอื่นใดเขาไม่แคร์ว่าเขาจะไม่มีเพื่อนฝูงเขาไม่แคร์ว่าใครจะมองเขายังไงนะ เขากล้าที่จะแบบว่าเอาเปรียบคนน่ะ โดยที่ว่า ไม่รู้สึกผิดเลย แล้วถ้าเกิดว่าคนคนนี้ถ้าเขาเป็นเพื่อนคุณ ต่อให้คุณคบกับเขามานานนะคุณคิดว่าความสัมพันธ์อันนี้มันมีค่า แต่เขาคิดว่า เงินผลประโยชน์อันนั้นอะสำคัญกว่า เขาอยู่กับใครก็แล้วแต่มันจะต้องได้ผลประโยชน์ผลตอบแทนถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ย คนคนนี้จะมองไม่เห็นหัวใครเลย นะต่อให้ คนคนนี้เป็นคนที่ รวย มีหน้าที่การงานที่ดีมีเหลือกินเหลือใช้แล้วนะเป็นระดับ หัวหน้าเป็นระดับเจ้านายเจ้าของแต่คนคนนี้ก็ยังกล้าเอาเปรียบคนที่ด้อยกว่า นะในสถานการณ์นี้ คุณจะเจอกับคนในลักษณะนี้เลยในเรื่องการงานในเรื่องผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เช่นเดียวกัน ตัวแทนของไพ่คิงถือเหรียญเนี่ยก็เป็นตัวแทนของคนที่ เขาคิดว่าเขาเนี่ยมีสิทธิพิเศษ เขาคิดว่าเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว เขาจะทำอะไรยังไงก็ได้เขามีสิทธิ์เต็มที่นะแล้วคนคนนี้ก็มีปัญหาในเรื่องการใช้เงิน มีปัญหาในเรื่องพวกอบายมุข เรื่องความเจ้าชู้เรื่องการพนันหรืออะไรพวกนี้มีครบทุกอย่างเพราะว่า ตัวแทนของเขาเป็นตัวแทนของไพ่คิงถือเหรียญ <coughs> เขาหาเงินเก่งก็จริงเขาก็ใช้เงินเก่งด้วยแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ของเขา ใช้ชีวิตร่วมกับเขาคุณก็อย่าหวังว่าเขาจะมา ฟังอะไรคุณนะแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะ เรียกร้อง ต่อว่าต่อขานหรือว่า ออกความคิดเห็นไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอะไรเลยก็คือคุณก็อยู่ในความสัมพันธ์อันนี้ไปทำหน้าที่ของคุณไป แล้วแถม อันนี้หมายถึงว่าถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ คุณพยายามที่จะประคับประคองถ้าตัวแทนของคุณเนี่ยเป็นไพ่ ก้าวไม้เท้านะไหนจะต้องประคับประคองความสัมพันธ์ ไหนจะต้องรับมือกับคู่ครองไหนจะต้องรับมือกับไอ้คนที่ เข้ามาเป็นคู่แข่งเป็นข้อเปรียบเทียบ กับคุณนะในความสัมพันธ์ที่แฟนคุณเนี่ยคู่ครองของคุณ ดึงใครคนนั้นเข้ามาในความสัมพันธ์ มัน ทำให้แบบว่า ทำร้ายจิตใจคุณอะ แล้วทีนี้พลังงานของไพ่The Hermit นะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยโดดเดี่ยวกับการที่เขาอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้พลังงานของไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย มันเป็นน้ำตานะสายน้ำที่คุณเห็นที่ไหลลงมาจากถ้วยเนี่ยมันเป็นน้ำตาของความดีใจและก็เสียใจในเวลาเดียวกัน ดีเสียใจสำหรับบางคนนั่นก็คือการที่เขาจะได้จบออกจากตรงนี้นะ ทั้งที่เขาไม่พร้อมหรอกนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Hermit เขากลัวด้วยกลัวกับการเริ่มต้นใหม่กลัวกับการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นเพราะว่าสิ่งที่เขาโดนกระทำนะการที่ไม่ให้เกียรติกันนะการที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย มีสิทธิพิเศษนะแล้วก็เป็นฝ่ายควบคุมเป็นคนที่แบบว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยจะทำอะไรยังไงก็ได้ จะสร้างหนี้สร้างสินจะไปเจ้าชู้ยังไงก็ได้เขามีสิทธิ์ทำได้แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายทนอย่างเดียว ฉะนั้นมันก็เลยเป็นความรู้สึกว่า มันไม่มีความเท่าเทียมในความสัมพันธ์มันก็เลยเหมือนกับว่า คนคนนี้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็เหมือนกับว่า อยู่ไปแค่เพื่อหน้าที่เท่านั้นเอง แล้วถ้าเกิดว่าคนคนนี้ เขาพร้อมที่จะออกจากตรงนี้ได้เขายืนได้ด้วยตัวเอง ในเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็จะต้องมีการจบ นะเพื่อเริ่มต้นใหม่นั่นก็คือตัวแทนของไพ่ถ้วยเลย ถ้าคุณไม่จบ ไม่พร้อมในเรื่องการเริ่มต้นใหม่คุณก็ต้อง ทำใจนะทำใจที่จะอยู่ตรงนี้ รับสภาพตัวคุณเองให้ได้ ถึงแม้ว่าคุณจะ โดดเดี่ยว ถึงแม้ว่าคุณรู้สึกว่าคุณ อยู่ตรงนี้นะภายนอกเนี่ยคนดูคนที่เขามองเข้ามาเนี่ยเขาก็คิดว่าคุณยัง เป็นคนรักคู่ครองที่อยู่ตรงนี้ใช้ชีวิตร่วมกันแต่เอาจริงๆไม่มีใครรู้ว่าคุณเนี่ย โดดเดี่ยวแค่ไหนแล้วความรู้สึกของคุณนะคุณยังต้องพึ่งตัวเอง นะแล้วก็ คุณรู้สึกบอบช้ำไหนจะต้อง ทั้งยืนหยัดต่อสู้ไหนจะ ต้อง ต่อต้าน แล้วก็ยืนหยัดเพื่อตัวคุณเองนะป้องกันตัวคุณเองที่จะถูกทำร้าย ร่างกายทำร้ายจิตใจ อันนี้เนี่ยคุณก็มีสองทางเลือกที่เจ็บปวดนั่นก็คือ การที่คุณต้องเลือกที่จะแยกตัวออกมานะทั้งที่คุณกลัวกับการเริ่มต้นใหม่กลัวกับสิ่งที่คุณยังมองไม่เห็นในอนาคตข้างหน้าแต่คุณก็ต้อง กล้าที่จะก้าวเดินออกมาเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันจะ ดีไปกว่านี้แล้วถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะทนอยู่ตรงนี้มันก็มองไม่เห็นการเติบโตมันมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง คุณก็ต้องอยู่แบบว่า อย่าง อดทนแล้วคุณก็จะต้องเป็นฝ่ายยอมรับทำใจสภาพตัวคุณเองให้ได้นะสถานะตัวคุณเอง ว่าคุณจะต้องเป็นฝ่าย เสียเปรียบ เพื่อให้คุณเนี่ย ได้อยู่ตรงจุดนี้เพื่อให้คุณได้ผลักดันให้ความสัมพันธ์อันนี้ไปต่อกรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเสียความสัมพันธ์อันนี้เพราะว่าคุณก็อยู่กับเขามานานนะคุณอาจจะมีทรัพย์สินร่วมกันมีภาระหน้าที่สัญญาอะไรร่วมกัน ฉะนั้น สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะว่า บางคนก็อาจจะเลือกที่จะทนอยู่ตรงนี้แล้วก็เลือก ทำใจนะไม่คาดหวังสูงแล้วก็เลือกที่จะแบบว่า พึ่งพาตัวเองเพราะคุณรู้นะคุณ คาดหวังจากใครไม่ได้ เพราะว่าพลังงานของไพ่ The Hermit เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่า ความรู้สึกของคุณเนี่ย มีคู่ก็เหมือนไม่มีคู่แค่อยู่ตรงนี้ทำหน้าที่ของคุณไปเท่านั้นเองคือแบบ แค่รักษาสภาพรักษาสถานะ ไม่อยากให้ใครรู้ว่าคุณจะต้องแบบว่าต้องมีการเลิกลาหย่าร้างหรือว่าจบความสัมพันธ์อันนี้สำหรับใครบางคน นะเขาก็เลือกที่จะทนเพราะว่าเขารู้ว่าเขาเปลี่ยนใครไม่ได้เขาก็ต้องเปลี่ยนตัวเขาเอง เนี่ยแต่ว่าคุณจะต้องอยู่ในสภาพที่แบบว่า สะบักสะบอมนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่เก้าไม้เท้าเลยอยู่อย่างโดดเดี่ยว ก็ คุณก็ได้รู้คำตอบแล้วว่าการที่คุณเนี่ยมีปัญหามีประเด็นกับใครนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องธุรกิจการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าคุณควรจะให้โอกาสเขาดีไหม หรือว่าคุณควรที่จะ เดินหน้าต่อไปไหมในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าควรจะจบแล้วก็มองหาการเริ่มต้นใหม่ นะเพราะว่าคุณรู้แล้วว่า คุณอยู่ตรงนี้ คำตอบของคุณน่ะคืออะไร นะสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้ไหมมันก็ไม่เพราะว่า ไพ่บทสรุปไพ่ The Outcome เนี่ยมันเป็นไพ่หนึ่งถ้วย นะไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นตัวแทนของ ความสุขความทุกข์ที่มันอยู่กับเราไม่นานนะถ้าเกิดว่าคุณทำใจได้คุณยอมเจ็บเพื่อจบ คุณก็มีสิทธิ์มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ หมายความว่าความทุกข์ของคุณนะมันก็จะจบลงแค่นี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกลัวกับการเปลี่ยนแปลงนะคุณก็จะต้อง เปลี่ยนแปลงตัวคุณเองให้เข้ากับบรรยากาศให้เข้ากับ สถานภาพของตัวคุณให้เข้ากับ ใครบางคนที่อยู่ตรงนี้ทั้งที่คุณก็รู้แหละว่ายังไงก็แล้วแต่คุณจะไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่คุณอาจจะได้ มีที่อยู่อาศัยนะยังไม่สูญเสียสถานภาพ ก็แค่นั้นเลยนะกับความสุขที่คุณจะได้รับแต่กับคู่ครองของคุณ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าถ้าดูจากหน้าไพ่แล้ว สภาพโดยรวมแล้วมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่กันอยู่แล้วนะ ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณนะโชคดีกับทุกการตัดสินใจ การดูไพ่แล้วก็การดูคำทำนายของไพ่ชุดนี้บางทีมันก็อาจจะเป็นแค่ไกด์ไลน์ให้คุณได้รู้สถานะตัวคุณเอง และคุณได้รู้ว่า พฤติกรรมธาตุแท้ แล้วก็เจตนาของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเป็นยังไงตัวตนเขาเป็นยังไงนะคุณจะเปลี่ยนเขาได้ไหม และสถานการณ์น่ะมันจะดี ขึ้นมาได้ไหมถ้าความรักความอดทนของคุณนะถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยให้อะไรมันดีขึ้นไหมนะ ก็คุณก็ได้รู้คำตอบแล้วยังไงก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ